สวัสดีครับ MOTO FUN นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Krazy Drift นะครับผม ตรงนี้เป็นร้านอาหารเขาเรียกว่า Crazy Cafe นะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ อาหารอร่อยมากครับ แล้วก็ เขามีสามล้อ drift นะครับ แล้วก็มีโกคาร์ท ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือแยกโซนกันเป็นสองฝั่งนะครับ คือ วันนี้เราจะเล่นเกมตั้งกติกาว่า ใครแพ้เราต้องมาร์กหน้า แล้วก็ไปนั่งกินข้าวคนเดียว มันจะน่าอายหรือว่าตลกหรือว่าอะไรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ว่าใครจะแพ้วันนี้ โอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ นี
เนี่ยครับน้องๆครับ
่
เดี๋ยวจะบุกป่าไปฝั่งนู้นเลยครับน้องๆครับผม
บุกป่าเลยพี่
ใช่ใช่น้องๆก็จะมีคลองตรงนี้เดี๋ยวพี่จะยกล้อข้ามไปเลยน้องๆ
ยกล้อข้ามเลยเหรอ ดูท่าแล้วก่อนดูท่าแล้วก่อน
ดูท่าเขาโค้งปีเลยน้อง
Într-o seară cu cocică, eu cosut eu cu sticlă. Am udat cu mâna noastră florile de pe fereastră. În rest ce-o rămas în sticlă, i-am turnat și lui pisică. Mănăști floarea ce-o să-i cânte, dar pisica da cântă.
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการแซมมินิกู
วันนี้เราอยู่ที่ร้านKrazy Drift เนาะเป็นสนามสามล้อ drift ด้วย วันนี้แอดมินแซมจะมาพาชิมอีกแล้ว very good อีกแล้ว วันนี้กับข้าวมีอยู่3อย่างมีอะไรบ้าง
ยำทะเลครับ ต้มยำครับ น้ำลายไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ ทอดมันกุ้งนะครับ มาลองชิมนะครับยำก่อนเลยเป็นอย่างแรกเลย เรามาปลาหมึกดีกว่า อันเนี้ย มาปลาหมึกเนี่ยแหละ
เหี้ยหิวเลยกู
นี่ครับ
รสชาติเป็นไงครับ
เผ็ด แต่ว่าไม่เผ็ดมาก อร่อย
หิว
โอเคมากครับอันนี้
เทียบกับก้อยดิบเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีกว่าเยอะครับผม ดีกว่าเยอะเลย ต้มยำ ปลาหมึกนะครับ เผ็ดเผ็ดดีกว่า นี่ครับ เรามาลองชิมกันนะครับ อันนี้เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าอร่อยครับ โอเคเลย very good
อันนี้เมนู
ทอดมันกุ้งนะครับ เรามาลองชิมกันดีกว่า อือหือ ทอดมันกุ้ง
ซันเดย์หิว
Very good Very good เลย อาหารที่นี่อร่อยมากนะครับ อยู่ที่ Krazy Drift นะครับร้านเขาชื่อ Crazy Cafe นะครับ อยู่ที่
ของ5ลำลูกกา
ของห้าง
ตรงข้ามตลาดมารวย
เพื่อนๆอาหารอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศดีนะครับผม
ช่องแซมชวนชิมต้องพูดว่า
Very good
ตอนนี้เรื่องพวกมึงเอาไว้ก่อน กูมีอย่างอื่น
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ที่ต้องดู ผมขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
กลัวแพ้ไหมครับ
ไม่กลัวครับ
มีประสบการณ์การแข่งรถไหม
มี ก็สมัยก่อนผมก็ไปแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับที่ฝรั่งเศสครับ
ที่ อ๋อที่ไปแข่งที่ฝรั่งเศสปี
ใช่
2020 ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะพี่ปี2018ครับ
ที่ตอนนั้นขับรถสีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับขับสีน้ำเงินครับผม
เบอร์50ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่แล้วครับใส่เบอร์81ครับผม น้านี่มั่วแล้ว
กลัวแพ้ไหมครับ
ไม่กลัวครับเพราะว่าผมเป็นนัก drift ผม drift บ่อยครับ
drift บ่อย
drift บ่อย ลงข้างทางบ่อยครับ
drift หรือ burn
burn
กลัวแพ้ไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะใช่ไหมฮะ
ไม่พูดเยอะ
ดูในเกม
เดี๋ยวดูในเกม
โอเค
โอเคครับ
เราไปดูกันครับผม
Într-o seară cu cocică, eu cosiță, eu cu sticlă. Am udat cu mâna noastră florile de pe fereastră. Mârie și s-o rămas în sticlă, i-am turnat și lui pisică. Nu știu floarea ce-o se simte, dar pisica da cântă. Și noi cântăm cu dintea, hopa, când ne sunea, hopa, toată lumea care-i încântată de pisica talentată. Hopa, hai că-i bună, hopa, nu e glumă, tot în toate pe cosiță cele mai aduc o sticlă.
Welcome to In the House Music.
And stay with me, Aji Remix.
แพ้เลย ไอ้สัตว์เอ้ยแพ้เลย ไอ้สัตว์เอ้ยแพ้เลย ไอ้เหี้ยผมแพ้ โดนเลยเหี้ย แพ้แล้วกูโอ
นี่ผู้ประสบภัย
้ ยเหี้ยเอ้ย
ผู้ประสบภัยพิบัติ
นี่ฮะผมบอกให้ผมเป็นคนไปซื้อไอ้มักหน้าเองก็โดนเอง เหมือนซื้อให้ตัวเองอะ พอดีครับ สุดท้ายไปซื้อเองโดนเอง
นี่ ทาคุมิทาคุมิ
นี่
ทาคุมิทาคุมิ
ทาคุมิ เอ
สนุกไหมฮะสรุปว่ามา
สรุปว่าพี่หลอมาพี่โอเค เรามาตั้งที่หนึ่งก่อนตั้งที่หนึ่งก่อนที่หนึ่งยืนตรงนี้ ที่สองยืนตรงนี้ สรุปผมที่โหลโอเคผมเป็นระดับที่3นะครับก็ โอเคครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เอ้ยไงล่ะ
โอเคครับผมก็สกอร์จบมาผม
เอาดิ
เป็นคนที่3นะครับก็ต้องทำ ตาม เกมลูกผู้ชาย
ตามคำสัญญา
สัญญา ขอเวลา
ไม่นาน
แพ้ก็ต้องมักหน้าไปกินข้าวอย่างที่กติกาตั้งไว้นะครับ
จะบอกอะไรก่อน
บทลงโทษ
จะบอกอะไรญาติๆก่อนจะโดนไหม
นะ ก็
นะช่วยกันโดนนะเนี่ย ช่วยกันลุม
บอกว่าอะไรดีก็บอกคนอื่นดีกว่าบอกว่า สงสัยซิ่งอะอยากเจอมากเลยผมบอกให้เลย
อยากเจอในงานอะไร
อยากเจอเลยอะเจ๊เก่งเจ๊ออฟอะไรเงี้ยแบบอยากเจอมากเลย
บีบีกันใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย
ท้าไปเลยตั้งข้อเดี๋ยวไปตั้งข้อให้
ครับ
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใครดังนางมารที่ไร้พิษภัยเธอช่างสวยงามจับใจ แค่มอง
อยากกลับบอกไปบอกเลิกเมียที่บ้านนะครับผมไปบอกเลิกเมียที่บ้านนะครับผมไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะ
ได้ มา เอาเยอะ
อย่ายิ้มเดี๋ยวมันเข้าปาก เฉยๆเดี๋ยวพี่ทำให้
เต็มคอเลยครับ
บอกแล้วมึงอย่าแพ้พรุ่งนี้น่าจะสวยอ่ะบอกเลยน่าจะไร้ริ้วรอย
โอ้โหเอาหูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก็ให้โอกาสไปส่องกระจกไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย จะประมาณนี้โอ้พี่โดนแม่งเล่นอย่างเหี้ยเลย โอเคสัตว์ เรียบร้อยไอ้เหี้ยคนมองบานเลยเหี้ยเมื่อกี้ โอเคนะ ไอ้เหี้ยเราไปแดกข้าวอีก โอเคพี่ โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรอายเลย
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินเนาะ
โอเคครับผมวันนี้ก็โดนบทลงโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากโกคาร์ทไม่ใช่โกคาร์ทเขาเรียกว่าสามล้อดริฟนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับผม
Welcome to In the House Music. And stay with me, Aji Remix.
ชิม
ทำไมอ๋อ Very good แต่พี่ขี้แตกแน่คืนนี้